ถางหญ้าก่อนพี่น้องเอ้ย
เป็นนบลูเบอร์รี่
เลิกงานยามแลงมาบ่มีเวียก บ่มีโอมาถางหญ้าสวนผัก เนาะเกิดไร เขือกำลังงาม
เจ้าหัน หันนำให้กินเบียร์ ให้เหลืองเก่า
นี่
ตัดหญ้าออกจากสวน
ฝุ่นทางลงไปแถวนี้
ครับครับครับ มองนี่วะ
เอาออกให้เบิดแน่แถวนี้บ้านเฮา
โอ้ <laughs> มันสิใส่คักแท้
บ่หายใส่เจ้านั่นแหละ บ่มีเบียกหยังเนาะ มากนะ
ไม่ใช่นี่ว่าได้เรื่องเลยเด้พี่น้องเอ้ย
ทางหัวทางสวนตัว
ใส่เป็นใส่เด้
หญ้าทาหญ้าเด้มาใส่
เบิ้งพี่น้องเบิ้งหุงนี่กำลังงาม เห็นบ่ ถางหญ้าก่อน พ่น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 หญ้าพ่นหญ้า
พอบ่ลงนะ พอบ่ลงนี่ มีก็ไปลังกว่า พอขึ้นที่ไข่นี่ คุณดีคุณดีคุณดี มีท้องไข่ลืม
เอาง้อมากินมึงได้เนาะ หญ้างามคัก ยอดนี้แต่นอนนอน
ว่ามันกินหมดนะ
เออ อ้วนนะติ
ลำเป็นเสือ
ต้นต้นพริกกำลังงามติ ต้นพริก
นี่ผมกำลังกะ สีขาวเอาน้ำมันมากะ เดี๋ยวจะกิน
ว่าบ่มีเกียรติได้ก็บ่ดี
แย่ชีวิต
สองโต๊ะก็
คนปลูกผักปลูกหญ้าพี่น้องเอ้ย
ซื้อเขากินก็ว่าสองโต๊ะสิบบาทปลูกกินก็ กินบ่ทันมาดิ
ยา
ซื้อเขากินก็มาแพงก็อยากปลูก ปลูกแล้วต้องดูแลรักษาอีก ไม่ธรรมดา
ซื้อกินก็บ่พอกินแหละ
ซื้อกินก็ว่าอยากประหยัดเงิน
ไม้เดียวหนึงสิบสองโต๊ะหนึ่งน้อง โอ้ยอยู่สิหลาย